สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านด้วยนะครับ seenothing Channel นะครับ วันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมมาชม ทางเชื่อมนะครับ ทางเชื่อมจาก สถานีรถไฟฟ้า ดอนเมือง หรือว่าสถานี รถไฟฟ้ารถไฟดอนเมืองนะครับ เชื่อมต่อเข้ากับสนามบินดอนเมืองนะครับ ข้างหน้าคุณผู้ชมก็คือเป็น ชั้นที่ทางรถไฟธรรมดานะครับ มาจากต่างจังหวัดนะครับ พอเราลงตรงนี้ไม่ว่าเราจะมาจากทางกรุงเทพหรือว่ามาจากทางต่างจังหวัดนะครับ เราจะไปขึ้นสนามบินดอนเมืองนะครับ เราก็สามารถที่จะออกทางประตูนี้ได้เลยนะครับ นะครับ พอเราลงจาก ชานชาลาลงมาทางชั้นซื้อตั๋วนะครับ เราก็ไม่ต้องลงไปชั้นล่างนะครับ เราก็ ออกมาบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมี ป้ายบอกนะครับว่า สนามบินดอนเมืองนะครับนี่ เราก็เดินมาเลยครับ ส่วนด้านซ้ายก็ จะลงไป ทางถนนข้างล่างนะครับ ด้านขวาก็ลงไปฝั่งหนึ่ง ทางนู้นเข้ากรุงเทพนะครับ เราตรงไปก็จะไปสนามบินดอนเมืองนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม 2565 นี้ รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง เปิดให้ทดลองนำรถจักรยานแบบพับไม่ได้เข้าระบบรถไฟฟ้า เฉพาะช่วงเวลาที่กำหนด
มีบันไดเลื่อนด้วย
สำหรับรถจักรยานที่พับได้
สำหรับผู้ที่
สามารถนำเข้าระบบได้ตลอดเวลาการให้บริการ
ไม่ค่อยจะมีแรงอะไรเท่าไหร่ครับก็
และเพื่อความปลอดภัยโปรดปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ประจำ
เดินบน บันไดเลื่อนได้เลยครับทางเลื่อน
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ Attention please. From August 16, 2022 onwards, passengers are permitted to bring non-folding type bicycles into the train system at certain periods only. Folding type bicycles are permitted at all times. For your safety, please follow the instructions of the station staff. Thank you for using our service.
นี่ครับเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าสู่ ท่าอากาศยานอากาศครับ ดอนเมือง เดินมาตามป้ายเลยนะครับ พอเข้ามาถึงตรงนี้ก็จะเป็น แอร์นะครับ เย็นปรับอากาศ พอลงจากสถานีรถไฟดอนเมืองนะครับ เราก็เดิน ทางเชื่อมเข้ามาสนามบินได้เลยครับ ผมเคยเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ยังเดินอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะครับ เป็นทางเดินสะดวกสบายครับ ไม่ว่าจะมาจาก ทางรถไฟฟ้าสายสีแดง หรือว่ารถไฟฟ้าธรรมดานะครับ ก็ ลงสถานีดอนเมืองนะครับ แล้วก็ ออกทาง เชื่อมมาสนามบินได้เลยนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามา ตามช่องนะครับ ซ้ายมือก็เป็น ร้านอาหาร ราคาก็ไม่แพงครับ 60 ขึ้นไป ขวามือก็จะเป็นลานจอดรถ ซ้ายมือเป็น ที่ขายอาหารนะครับ เดินมาถึงตรงนี้ก็จะมีลูกศรชี้ว่าทางไปอาคารผู้โดยสารนะครับ ตรงไปขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศ ขนส่งสาธารณะลงไปข้างล่าง จะไปแท็กซี่ไปอะไรนะอยู่ข้างล่าง ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมและ Subscribe นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ